ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยรัฐบาลกูยเซราะกราวนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลกูยเซราะกราวงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม มาแล้วนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลกูยเซราะกราวงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกสี่นะครับ งวดที่แล้วก็เข้านะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ งวดที่แล้วนะครับ นี่นะครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ หวยกูยเซราะกราวนะครับ เข้านะครับ เข้าบนล่างนะครับ นี่นะครับสี่หนึ่งนะครับ เข้าตัวกลับนะครับ เก้าเจ็ดก็เข้าตัวกลับนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสี่กูยเซราะกราวก็ให้เลขสามตัวก็จะมี เจ็ดหกศูนย์นะครับ กับเจ็ดศูนย์หก สองหกเก้า ห้าหกสอง หกหนึ่งหก สี่แปดหก เจ็ดหกแปด ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้าสี่นะครับ เลขสามตัว เลขสองตัวก็จะมี หกศูนย์ศูนย์หก หกเก้า หกสอง หนึ่งหก แปดหก หกแปด สี่หนึ่ง แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ นี่นะครับ สี่หนึ่ง กับเก้าเจ็ดนะครับ เข้าตัวกลับนะครับผม เรามาดูต่องวดนี้นะครับ เรามาดูต่องวดนี้นะครับ นี่นะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ แนวทางหวยรัฐบาล วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แนวทางกูยเซราะกราวนะครับ แนวทางกูยเซราะกราวนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ กูยเซราะกราวก็ให้มา เลขสามตัวนะครับ ก็จะมี สี่เจ็ดหนึ่งนะครับ สี่หนึ่งเจ็ด เก้าห้าสี่ สองสามเจ็ด เจ็ดสามเก้า แปดเจ็ดสี่ เจ็ดสี่สอง แปดสองสอง เก้าสี่หก แล้วก็เจ็ดสองเก้านะครับ นี่นะครับ ตัวดอกจันไว้นี่คือตัวเน้นนะครับ นี่นะครับผมสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลกูยเซราะกราวงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เรามาดูเลขสองตัวกันต่อนะครับ เลขสองตัวนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลหนึ่งมิถุนายนนะครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะครับ เลขสองตัวก็จะมีนะครับ ให้มาก็เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ห้าสี่ สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดสี่ สี่สอง สองสอง สี่หก แล้วก็สองเก้านะครับ นี่นะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลนะครับ ใครชอบตัวไหนก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ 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 นี่นะครับ สำหรับแนวทางหวยกูยเซาะกราวนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม นี่นะครับ งวดที่แล้วก็เข้านะครับ งวดที่แล้วก็เข้า สี่หนึ่งนะครับ กับเก้าเจ็ดนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนี่นะครับ งวดนี้นะครับ แคปหน้าจอเลยครับ แคปหน้าจอเลยครับผม แคปหน้าจอไว้เลยครับผม หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับผม นี่เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม ขอบคุณครับ